ได้เลยนี่คือสคริปต์วิดีโอความยาวประมาณ 1,500 คำสำหรับช่อง YouTube Thai Tactical เกี่ยวกับเครื่องบินลำเลียง Lockheed C-130 Hercules โดยไม่มีคำว่า พิธีกร หรือ ผู้บรรยาย และไม่มีหัวข้อย่อยตามที่คุณต้องการ ขีดขีดขีด Lockheed C-130 Hercules คือหนึ่งในเครื่องบินลำเลียงทางทหารที่ทรงพลังและใช้งานได้อย่างหลากหลายมากที่สุดในโลก เป็นเครื่องบินที่มีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนภารกิจทางทหารและด้านมนุษยธรรมมายาวนานกว่า 60 ปีนับตั้งแต่การเปิดตัวครั้งแรกในปีค.ศ. ศาลา 1956 โดยบริษัท Lockheed Martin ประเทศสหรัฐอเมริกาเครื่องบินรุ่นนี้ยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องทั่วโลก รวมถึงในประเทศไทยด้วยประสิทธิภาพในการบินความสามารถในการบรรทุกและความยืดหยุ่นในการใช้งานทำให้ C-130 กลายเป็นกำลังหลักในภารกิจหลายรูปแบบของกองทัพอากาศ C-130 Hercules เป็นเครื่องบินใบพัด 4 เครื่องยนต์แบบเทอร์โบพรอป มีความสามารถในการขึ้นลงบนรันเวย์สั้น หรือแม้แต่บนพื้นสนามบินชั่วคราวที่ไม่ได้ลาดยาง จุดเด่นคือสามารถบรรทุกน้ำหนักได้มาก ทั้งสิ่งของทหารหรืออุปกรณ์ทางทหารรวมถึงยังสามารถดัดแปลงให้รองรับภารกิจเฉพาะทาง เช่นการเติมน้ำมันกลางอากาศ การลาดตระเวน การส่งหน่วยรบพิเศษ หรือแม้กระทั่งภารกิจดับไฟป่า ในแง่ขององค์การออกแบบ C-130 มีลำตัวขนาดใหญ่ทรงแข็งแรงมีประตูท้ายแบบแรมที่สามารถเปิดเพื่อโหลดและขนถ่ายสัมภาระขนาดใหญ่หรือยานพาหนะต่างๆได้อย่างสะดวกความสามารถในการขึ้นลงบนรันเวย์สั้น STOL Short Takeoff and Landing ทำให้สามารถปฏิบัติการในพื้นที่ห่างไกลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นสนามบินชั่วคราวในเขตภัยพิบัติหรือพื้นที่ปฏิบัติการที่ไม่มีโครงสร้างพื้นฐานรองรับ หนึ่งในความสำเร็จของ C-130 คือการรบรับใช้กับภารกิจต่างๆ ได้อย่างอิสระรุ่นต่างๆ ที่พัฒนามาในภายหลังได้เพิ่มขีดความสามารถของเครื่องบินให้สูงขึ้น เช่น C-130J Super Hercules ซึ่งมีระบบควบคุมการบินแบบดิจิทัล เครื่องยนต์ใหม่ที่ประหยัดน้ำมันและแรงดันไฟฟ้าที่สูงขึ้น ทำให้สามารถใช้งานได้ไกลและนานกว่าเดิม ในประเทศไทยกองทัพอากาศไทยได้รับ C-130 Hercules เข้าประจำการมาตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษที่ 1980 โดยมีการใช้งานในหลายภารกิจตั้งแต่การลำเลียงยุทโธปกรณ์ การส่งกำลังบำรุงการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม การอพยพผู้ประสบภัยและแม้กระทั่งการสนับสนุนด้านการฝึกทางทหารร่วมกับประเทศพันธมิตร ความอเนกประสงค์ของเครื่องบินลำนี้ทำให้สามารถตอบสนองต่อสถานการณ์วิกฤตได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งในระดับประเทศและระดับภูมิภาค C-130 มีความสามารถในการบรรทุกสูงสุดถึงประมาณ 20 ตัน หรือรองรับทหารพร้อมอาวุธประมาณ 90 นายภายในห้องบรรทุกยังสามารถบรรทุกรถยนต์ทางทหาร เรือยางเครื่องกำเนิดไฟฟ้าและอุปกรณ์พิเศษอื่น ๆ ได้ตามภารกิจที่ต้องการความสามารถในการเปิดประตูท้ายและปล่อยสัมภาระขณะบินอยู่ในระดับต่ำ ทำให้สามารถส่งของไปยังพื้นที่เป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในภารกิจสนับสนุนภาคพื้นดิน ในด้านการป้องกันตัวเอง C-130 สามารถติดตั้งระบบเตือนภัยจากขีปนาวุธ ระบบยิงแฟลร์และระบบรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการบินผ่านพื้นที่เสี่ยง นอกจากนี้ยังมีรุ่นพิเศษ เช่น AC-130 ซึ่งเป็นรุ่นติดอาวุธหนักที่ใช้ในการสนับสนุนการรบภาคพื้นดินโดยตรง ด้วยปืนใหญ่และระบบอาวุธนำวิถีขั้นสูง การบำรุงรักษาของ C-130 เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นเนื่องจากเครื่องบินได้รับการออกแบบมาให้ทนทานต่อการใช้งานในสนามรบ สามารถซ่อมบำรุงได้ง่ายแม้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่สมบูรณ์แบบ และด้วยอุปกรณ์ที่สามารถถอดเปลี่ยนได้รวดเร็ว ทำให้เครื่องบินสามารถกลับขึ้นบินได้ในเวลาอันสั้น ในช่วงวิกฤตเช่นภัยธรรมชาติหรือสงคราม C-130 ได้แสดงให้เห็นถึงบทบาทที่สำคัญอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการอพยพผู้ประสบภัยจากพื้นที่อันตราย การขนส่งอาหารน้ำยา และอุปกรณ์ยังชีพไปยังพื้นที่ห่างไกล หรือแม้แต่การลำเลียงศพของผู้เสียชีวิตกลับบ้านด้วยความเคารพ ภารกิจเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงคุณค่าทางมนุษยธรรมที่ C-130 มีต่อสังคมโลก ในระดับสากลเครื่องบินรุ่นนี้ได้ถูกส่งออกไปยังมากกว่า 70 ประเทศทั่วโลก โดยมีการผลิตมาแล้วมากกว่า 2,500 ลำ และยังคงถูกใช้งานอย่างต่อเนื่องในกองทัพทั่วโลก รวมถึงกองกำลัง NATO และองค์การสหประชาชาติถือเป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มการบินที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์การบินทหาร การฝึกนักบินและช่างซ่อมของ C-130 ก็เป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้เครื่องบินรุ่นนี้สามารถใช้งานได้ยาวนานและมีประสิทธิภาพ หลายประเทศรวมถึงประเทศไทยได้มีการส่งบุคลากรเข้าร่วมฝึกในหลักสูตรเฉพาะทางที่ออกแบบมาโดย Lockheed Martin และหน่วยงานพันธมิตรต่างๆ เพื่อให้สามารถใช้งานและดูแลเครื่องบินได้อย่างสมบูรณ์แบบ แม้เวลาจะผ่านไปนานหลายทศวรรษแต่ Lockheed C-130 Hercules ยังคงเป็นเครื่องบินที่ได้รับความนิยมไม่เสื่อมคลาย ไม่เพียงแต่ในบทบาททางทหารแต่ยังรวมถึงในด้านพลเรือน เช่นการดับไฟป่าการขนส่งทางอากาศในพื้นที่ห่างไกล และการสนับสนุนภารกิจพิเศษที่ไม่สามารถใช้เครื่องบินโดยสารทั่วไปได้ ความยืดหยุ่นและความน่าเชื่อถือของเครื่องบินรุ่นนี้ทำให้หลายประเทศยังคงเลือกใช้งานต่อเนื่อง และบางประเทศก็ยังคงพัฒนาเวอร์ชั่นเฉพาะของตนเอง Lockheed C-130 Hercules ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบินลำเลียงธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การปฏิบัติภารกิจที่หนักหน่วงในทุกสภาวการณ์ เป็นพาหนะที่นำทั้งชีวิตความหวังและภารกิจสำคัญต่างๆ ไปสู่จุดหมาย ไม่ว่าจะเป็นสนามรบกลางทะเลทราย หรือหมู่บ้านที่ถูกตัดขาดกลางหุบเขา ทุกครั้งที่เสียงเครื่องยนต์ของ C-130 ดังขึ้น มันคือเสียงแห่งความมั่นใจ ความปลอดภัย และพลังในการขับเคลื่อนภารกิจเพื่อมนุษยชาติอย่างแท้จริง Thai Tactical ภูมิใจนำเสนอเรื่องราวของ Lockheed C-130 Hercules ซึ่งเป็นเครื่องบินที่ไม่เพียงแต่ทรงพลัง แต่ยังเปี่ยมด้วยจิตวิญญาณขององค์การเสียสละ ความกล้าหาญและความมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติและโลกทั้งใบ ขีดขีดขีด ถ้าคุณต้องการเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ หรือต้องการภาพประกอบพร้อมคำบรรยายประกอบวิดีโอเพิ่มเติม บอกได้เลยครับ